วันนี้จะมาชวนเด็กหอชาวคอนโดทำหม่าล่าปิ้งย่างกินกันค่ะเนื้อสัตว์และผักที่ชอบ
เตรียม
อย่างพริกหยวกยัดไส้หมูสับ เบคอนพันเห็ดเข็มทอง หรือเบคอนพันหน่อไม้ฝรั่ง ผักต่างๆที่ชอบก็จัดการเสียบไม้เลยค่ะ แมงกะพรุนก็มาลูกชิ้นต่างๆก็มีชุดใหญ่ไปเลยจ้าผสมซอสหม่าล่าค่ะซีอิ๊วขาว
จัด มาผสม
ซอสหอยนางรม น้ำตาล ผงปรุงรสและน้ำเปล่าขวดนี้ค่ะ
และ
ผงหม่าล่าตาอาจูรสชาติต้นตำรับเสฉวนกลมกล่อมผสมให้เข้ากันและเทใส่แก้วค่ะ
รส ผสม
ใช้ทาหรือชุบเนื้อสัตว์และผักที่เตรียมไว้ แล้วเอาใส่หม้อทอด air fryer เลยค่ะ ง่ายดี วางทีละหลายๆไม้ไปเลยค่ะ ด้วยใช้ไฟ 180 องศาประมาณ 6-7 นาทีนะคะ เวลาผ่านไปไวเพราะตัดต่อ ก็เอาก๊อก2ตามไปเลยค่ะ พอทำเสร็จทุกไม้แล้วก็เอาใส่แก้วเลยค่ะ ใส่ผงหม่าล่าเพิ่มความเผ็ดร้อนอีกสักหน่อย ปิดฝาเช็คเช็คเช็คเลยค่ะ กลิ่นหอมมากพร้อมกินแล้วค่ะ หม่าล่าเขย่าอร่อยกลมกล่อมแซ่บลิ้นชาไปเลยจ้า ถ้านึกถึงผงหม่าล่าต้องอาจูเลยค่ะ สายหม่าล่าต้องไม่พลาดสิ่งนี้ แบบซองก็มีนะคะ จะใช้ปรุงอาหารโรยทาหมักผัดซองเดียวเอาอยู่เลย สั่งซื้อได้ที่ TikTok Shop ค่ะ